มีเพลงพิเศษมาด้วยสำหรับปีนี้เมื่อกี้
มีเพลงพิเศษด้วย เป็นเพลงรัก
อ่าฮะอ่า
เป็นเพลงอะไร
อ่า
ก็นี่ไงอภัสสึไง
ไม่ใช่เอามาถึง
Die with a Smile
อ๋อ
คริสต์มาส
สิ
อ๋ออีกเพลงหนึ่ง Die With a Smile
อ่า
ก็เป็นเพลงแบบเป็นเพลงแบบว่าพิเศษที่อยากมอบให้แฟนๆช่วงแบบว่าช่วง festive แบบเนี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีด้วยแล้วก็
ครับ
เราก็ตั้งใจโชว์กับเพลงนี้มากๆ
ครับ
มีโชว์กับไอซ์กับเจเจด้วย
ใช่ครับ
สี่คนเป็นไงบ้างกับ
ฮัลโหล
เหมือนว่าเป็นการ ในรอบกี่ปีที่ได้ขึ้นเวทีโชว์กันทั้งสี่คน
ก็จริงๆในรอบน่าจะประมาณ 4 ปี5ปี
4-5 ปี
เออฮะ
อะไรเงี้ยครับที่ไม่ได้เพราะว่าเราสี่คนเคยโชว์ด้วยกันตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเป็นก็คือโชว์ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้มีคนมาดูอะไรเงี้ยวันนี้ก็โชคดีมีความสุขที่ได้มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับ
อ่าฮะ มีพวกเรา <laughs> มีพวกเรามา <laughs> แต่เมื่อกี้ตอนพี่ขี่หลังหนักไหมลูก
พี่มา ก็หนักนะฮะ
<laughs>
หนัก หนักมาก
ยังไง อ่ะยังไง
แล้วเขย่าทำไม
อ่าอ่าอ่า
จะเขย่าอะไรทุกอย่าง
อ่า
ก็มันแบบมันสนุกไงเพลงมันเป็นเพลงสนุกไง
อ่า
เพลงสนุก
ปีใหม่นะพี่
อ่ายังไงคะ
ไม่รู้แล้วหมดมุก
<laughs> แต่กลับมาก่อนหน้านี้ก็ไปคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่แบบเอยอาจจะเป็นครั้งในรอบหลายเดือนนะ3-4 เดือนเป็นคอนเสิร์ตคู่กัน
ก็ พอต้นปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็ต้นปีที่ผ่านมา
ต้น
ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ช่วงปีใหม่เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนมาจบที่สิงคโปร์ก็รู้สึกว่าเออ
อ่าฮะ อ่า
ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่ๆดีครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆที่แบบเหมือนได้กลับไปเจอแฟนๆด้วยที่ต่างประเทศเพราะว่าเหมือนงาน Music Fest อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปเจอแฟนต่างประเทศเนาะช่วงในปีที่ผ่านมาครับ
คิดเป็นไงบ้างกับ ที่สิงคโปร์
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นโชว์แรกตั้งแต่ หลังจาก Double Trouble อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้โชว์เลยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยพอกลับมาร้องเพลงก็ตื่นเต้นแล้วก็ซ้อมซ้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะใช่
อ่าฮะ หลายคน ชมว่าไม่เสียทีไป3-4 เดือนอยู่อังกฤษ speech คือเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่กลับมาก็คือเราก็ป่วยเลย
ป่วยเลยครับกลับมาก็ไข้หวัดใหญ่
เออ อ่าฮะ
บุกก็หยุดงานไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ
มีเวลาเหลือนิดเดียว แต่นี่มันสั้นอยู่แล้วก็เหลือนิดเดียวอะใช่
เออ เอาเป็นไงบ้างพอช่วงเขาป่วย อ่ะพี่
เขาไม่เห็นจะสนใจเลยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปพี่
เออ
ปีนี้พี่เลิกไร้สาระละ
อ่า
พี่จะเป็นคนแบบจริงจังละ
อ่า
อ่ะ
อ่า
รู้สึกยังไง
อ่า
คนที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เขาก็ต้องป่วยแบบนี้ไม่ธรรมดาแหละ
อ่า
อ่า
แล้วก็จะมาแบบว่างอแงนู่นนี่
เออ
งอแงสุดๆพี่
งงไงยังไงงงไงยังไง
ป่วยอย่างงู้นป่วยอย่างงี้ปวดตัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ่าฮะ ก็ใช่ไง
เอออ่า
งอแงงอแงไม่เป็นไรครับก็คือเขากลับมาคือน่าจะพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็กลับมาก็คือวันแรกทำงานเลยแล้วก็
อืม
แล้วก็เรียบร้อยเลยครับหยุดยาว
แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าป่วยนิดหน่อย
ไม่มีผมก็กลับมาผมยังไม่ได้ไปทำกิจกรรมบันเทิงอะไรเลยผมทำแต่งานแล้วก็รักษาตัวป่วยอยู่ที่บ้านนั่นเองครับพี่
แต่พี่
แล้วตอนป่วยแล้วตอนหายป่วยเป็นยังไงคะเพราะว่าเขาพีพีเขาประกาศลั่นเลยว่าหายป่วยแล้วจะไปก่อ
เออ
ไม่เห็นเขาจะมาเห็นเขาไปโผล่แต่พวกสถานอโคจร
อ่า อุ๊ย ยังไง
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
อ่า
อ๋อนี่ปีใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย ผู้สวยมาก
ฮะ ผู้สวยมาก
เอาเป็นเรื่องอ่า
อันนี้คือแสดงให้ดูว่าวันนั้นทำอะไรอย่างนี้เหรอ
ได้ อ่า
วันนี้กอดแบบว่ากอดเล่นๆเฉยๆเพราะน่าจะกอดแบบนี้
อ่า อ่า
แต่ตอนเขากลับมาเขาบอกว่าไม่มีของขวัญมาให้แต่ตัวเขาเป็นของขวัญเลยนะ
เนี่ยผมมาเป็นของขวัญอยู่ตรงนี้แล้วไง
อ่า
ของขวัญปีใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหม
ดีใจมาก
เห็นไหมใครก็ต้องดีใจ
ดีใจมาก
ใช่ไหม
พี่แกะดูยังของขวัญเนี้ย
เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ
<laughs>
ก็ดีใจครับว่ากลับมาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
นะครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับเรากับปีถึงปีนี้แล้วความสำเร็จที่ยังมีมาต่อเนื่องสำหรับบิวกิ้นพีพี
ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆแล้วก็เหมือนมันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนจริงๆครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆน่ะหลายๆคนน่ะเดินทางกันมายาวนานมากเนาะ5 ปีแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากๆแต่ว่าทุกคนยังให้การ support เราเหมือนวันแรกเลยแล้วก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความสุขให้พีในทุกๆวันอยู่
คิดเป็นไงบ้าง
ผมว่าจริงๆปีที่แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้าง ผ่านอะไรหลายอย่างเนาะสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยมีอย่างของผมเนี่ยผมมี Tempo Tour
อ่าฮะ
มีอย่างเรามีคอน Double Trouble ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคอนคู่ครั้งแรกที่เราได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าปีแล้วเป็นปีที่สุดยอดมากแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ดีขึ้นไปอีกสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนเช่นกันที่ ให้การ support เราสองคนมาตลอดแล้วก็เหมือนกับว่ามอบความหวังดีความรักให้เราตลอดนะขอบคุณมากครับ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
มีคุณบอกครับมีคุณบอกว่าพีบอกว่ายังไงจะทำงานกับปิ้นตลอดไปขาดยังไงก็ขาดเขาไม่ได้
ต่อหน้าไม่เห็นจะพูดเลย
อ่า
แต่บิวกิ้นได้เห็นใช่ไหมคะเห็นบ้างไหม
เห็นนะพี่
แล้วทำไมพี่ขยี้หนูอยู่คนเดียววะ
<laughs>
ทำไมพี่ไม่ขยงขยี้อะไรเขาบ้างอ่ะ
อ่าเออเออ
ก็หนูเป็นพวกออกตัวแรงไง
อ่า
หนูก็ดีใจที่มีเขาในชีวิตไงหนูก็อยู่กับเขามานานแล้วหนูรู้สึกว่าเออขาดเขาไปหนูก็คงเสียใจ
อ่า
อ่า
เลือกได้หนูก็ไม่อยากขาดเขา
อ่าอะไรอย่างกินยังไงฮะ
ก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันผมว่าเรา
ไม่เห็นจะพูดเลย
อ่าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ผมว่าหมายถึงว่าเราแบบ รู้จักกันมาหมายถึงว่าเกือบจะ10
อ่า
ปีแล้ว10 ปีแล้วเนาะหมายถึงว่าก็แล้วผมว่ามันเป็น10 ปีที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าก็ดีใจมากๆที่เขา
อ่า
เนี่ยอย่างเขาดาวก็ยังมาเจอกันอยู่เหมือนเดิมทุกปีอะไรเงี้ยเป็นคนที่ อยู่ในเส้นทางของชีวิตของกันและกันอะไรเงี้ย
กลับไปที่สิงคโปร์อีกนิดหนึ่งพี่ลืมไปกลายเป็นมีมมากชุดของพีพีที่สิงคโปร์
ครับ
ยังไงครับบิวกิ้นขอหนึ่งคอมเมนต์
ก็เหมือนเอาเชือกมารัดไปซ้อนไปซ้อนมาคาด นิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
มันเป็นดีไซน์
เออ เออ
เพราะว่ามันไปเล่นที่ชายหาดเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
มันเป็นดีไซน์
ก็เลยต้องแบบว่า ต้องใส่แบบ ชุดว่ายน้ำ
อ่า
พี่แต่งตัวตรงธีม
เออ
อืม
แต่เซ็กซี่มากเลยนะพี่
ก็ชุดว่ายน้ำแบบพี่หนุ่มแบบว่ามันก็แบบ ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มีถุงมือแล้ว
อ่า
ตอนคือที่เห็นครั้งแรกคือบนเวทีเลยนี่เลยหรือว่าแบบ
เห็นก่อนนะเห็นก่อนเห็นก่อน
ก่อน ยังไงบ้างคะตอนนั้น
ผมก็งงนะเหมือนกันนะว่านี่มันชุด คือผมเห็นตั้งแต่มันเป็นชุดที่เขายังไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยก็งงว่า
เออ
เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันคือชุดเหรอหรือมันคืออะไรมันแบบมันเหมือน หนังยางแบบรัด คอสไปคอสมา
เราคิดไหมว่าเอ้ยใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรนะฮะ
เราคิดไหมว่าเอ้ยจะใส่ยังไงเอามา
ไม่ก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกันนะหมายถึงว่าไม่รู้เขายัดเข้าไปได้ยังไง
เออ
แต่พอหลังจากที่เห็นแล้วพอมันอยู่บนตัวพีพีล่ะ
เออเป็นไงมัน perfect มาก
พอทุกคนก็ชมมาก
เออเขาชมมาก
ก็แปลกตาดีอะแปลกตาดีอะไรนะฮะ
สวยไหมคะสวยไหมสวยไหมคะ
เขาสวยด้วยตัวเขาอยู่แล้วชุดเป็นส่วนประกอบ อะไร
เวอร์ชั่นใหม่
ปีใหม่พูดจาดีๆได้แล้ว
แปลกๆปีนี้แปลกๆ
พูดจาดีๆได้แล้วปีใหม่คนใหม่ New Year New Me
พูดดีตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด
อ่า
บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
อ่า
เขาพูดอย่างนี้เหมือนอยากได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบ แสดงออกทางการกระทำมากกว่า
ต่อนะเอ้า
ทุกคนช็อต
ทุกคนช็อต feel ช็อต feel
การกระทำก็อยากเห็นไงเป็นยังไง
อะไรนะฮะ
โอ้
การกระทำเป็นยังไงอยากเห็น
ไม่ผมเป็นเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบมันรูปที่ขึ้นจอหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้พี่บนเวทีพีพูดว่าอยากไม่อยากโสดแล้วนะ
อะไรนะฮะ
พีบอกว่าไม่อยากโสดเลยนะปีใหม่อะ
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่
คนยังไง
ก็คนที่ไม่อยากโสดอ่ะ เป็นยังไงตีความเอาเองเขาคนฟังเขารู้เขาคิดเอาเอง ไม่ต้องบอกหรอกนะ
เออ
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
อ่า ผมก็รักเขาเหมือนกัน
สวยงามสวยงาม
แค่นี้แหละเหรอ
เอาแค่นี้แหละ
อ่ะกอดกันหนึ่งที
อ่ะ
เอาคุณบอกว่าถ่ายไม่ทันนี่
อะไรนะ
ถ่ายไม่ทันเหรอฮะ เดี๋ยวพี่รบกวนส่งให้เพื่อนหน่อยนะฮะกล้องข้างๆ
ถ่ายไปให้เลย ของดีคือมีครั้งเดียว
ใช่จ้ะ
โอเครู้ งั้น
ถ่ายรูปดีกว่า
อ่ะสุดท้ายแล้วก่อนจะถ่ายรูปอวยพรปีใหม่คุณไทย
อ๋อ
นิดนึง
โอเค ครับ อ้าวเฮ้ยเข้ามาหมดจริงจังอ่ะพี่พีจั่วสิ
ก็ Happy New Year นะครับผมปี 2025 นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ใครเดินทางตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยตรงนี้นะครับอยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้วน่ารักเหมือนเดิมเลยครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน เจอในสิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้ ได้อย่างที่อยากได้นะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆจริงๆขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่ความ ดีๆ
ความปัง
นะครับผมความปังความจึ้งมีอะไรอีกมีศัพท์อะไรใหม่ๆอัปเดตไหม มีศัพท์อะไรใหม่ๆอ่ะ
มันมีห้อง
ห้อง
สับสับสับ
สับสับสับ
ฮะ เสิร์ฟเสิร์ฟ
ขอให้ทุกคนเสิร์ฟ สับสับสับ
ไม่
อะไรอีกฮะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ขอให้ชีเสิร์ฟในปีนี้นะฮะ มีอะไรปะ มี ขอให้ทุกคนฮอป
ฮอป
ขอให้ทุกคนฮอป
เหยินเหยิน
แล้ว ก็ทุกคนเหยิน แล้วก็ทุกคนก็เป็นชีเสิร์ฟกันให้หมดนะครับผมในปีนี้ไอ้นะฮะ มันใจนั่นด้วยขอให้ทุกคนอ่ะทุกคนมันใจนั่น
เดี๋ยวมาเจนั่น
คืออะไรหมายความว่าอะไร
ก็เดี๋ยวมาเจนั่นนะมันเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลว่าอะไร
ก็ลองทำอีกทีแบบเมื่อกี้มันใจนะ
มันจะไอ้นั่นนะทุกคนมันจะไอ้นั่นนะคะ
จบด้วยชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟค่ะชีเสิร์ฟ
เอ อ
พูดอีกคำหนึ่ง
Oopsie daisy อ๋อนี่อะไร
อ่ะพี่หวานเข้ามาด้วยกันเลย
มาชีเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ชีเสิร์ฟแปลว่าอะไร
ก็แบบว่าเหมือนแบบเวลาเราแบบ เอ้ย สมมติเราเต้นสวยๆกับอาชีเสิร์ฟแล้วอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้ เข้าใจ ปะ
ชีเสิร์ฟคือเต้นสวยๆ
ไม่คือมันเราจะแบบมันเป็นแบบยากอะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
โอเค โอเคนั่นแหละครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ชีเสิร์ฟสำหรับทุกคนนะครับ
เออฮอปด้วยฮอป
ฮอป ฮอป
เหยินเหยิน
เหยินครับอันนี้รู้ละอันนี้รู้ละ
โอเคครับ
โอเคครับชีเสิร์ฟนะครับทุกคน
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟนะครับ ชีเสิร์ฟนะ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
พี่หวานเจี๊ยบชีเสิร์ฟละ อย่างงี้อ่ะเห็นปะ
มันแปลว่าอะไร โอเค